มาค่ะ ขอแรง เปลี่ยนหมองเปลี่ยนทีเนาะขอแรงเนาะมือนี่มา
มาค่ะตำมะฮุง
กันโอ้ มันบ่หอด
ใต้กวง
มันบ่หอดเนาะ
ฮอดฮอดเห็นอยู่
บ่แม่นบ่หอด
ข้าก็ยับเข้าตรงนี้เลย
มันหอดผู้หนึงเอ้ยงับ หอดผู้หนึงบ่หอดผู้หนึง อะโต๊ะมันกว้าง
อืม
มื้อนี้ทางนี้มีหยังแน่ก่อนละมื้อนี้
ลาบกุ้ง
ลาบหยัง
ของมัก
กุ้งกุ้งใหญ่
บ่
อันนี้หยังหูบ่คะแกนบักฮุงเฮิมตำบักฮุงเฮิมบ่
แม่น กุ้งกา
อันนี้ก้อยกุ้งใหญ่เด้อ
กุ้งเกินเจี๊ย
กินได้เจ้านี่ล่ะ
มันกุ้งฝอยนะกุ้งใหญ่
บ่
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่ก็ใส่ถ้วยใหญ่
กุ้งทะเลบ่
กุ้งทะเล
กุ้งกลางกาหรือใจจานแน่
เออ
กุ้งน้ำจืดนะ
อืม
เตรียมพร้อมนะคะหุ้งชุก
กระเดา
ผักลวกผักกระเดา
กำลังสิว่า
ผักกระเดากินน้ำ
เร็ว
พิเศษคือนั่นมากเลย
ยำกระแซ่บอ้าววิเศษสี
อันนี้ไหนออน
เร็ว
ยัง
มีแต่ประธาน
นะ19เนาะเป่ามากได้
เออใจเย็นน้องเอ๋ยมันได้อยู่ดอก
ชั่วโมงหนึ่งมันได้19เนาะนะ เจ้ามุมไหนเอามุมไกลเรื่อยไป
แม่ไปอยู่บึงกาฬดีกว่า
กลางรถแล้วไปอยู่เฮือนได้หรอ
เร็ว
เด็กชวนไปกินแต่เฝ้ากินเฝ้าหนีจ้า
เอ้ยของมาก่อน ของมาก่อนเลยไป
ขอบคุณค่ะอันไหน
ของมาก่อนเผื่อว่างามงา
โอ้สวัสดีค่ะ
ของมาได้แกนมะฮุงเฮิม
จ้า มื้อนี้เด้อมื้อนี้เด้อผู้ใหญ่บ้านอันนะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก่อน
ปานเมียสอสอ นะเขา
ผู้ใหญ่บ้านห้องคาว่าผู้ใหญ่บ้าน
มือใหม่อ่อนปานเมียสอสอ
จ้า ผู้ใหญ่บ้านห้องคา มื้อนี้จะนำเสนอ ลวกผักลวกหญ้า
อย่าบอกให้เจ้าของนั่งหันแล้วหันอีกมานั่งเก้าอี้นั่น
มันยังสิ เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่งเก้าอี้นั่นนั่งเก้าอี้นั่น
ให้แย่นะมูเนี่ย <laughs> บังตัว
เนี่ย เห็นปะ
แล้วมารวยมาทางนี้บ่
มื่อนี้เว้ย เว้ยมามื่อนี้มีพิเศษ
โอ้ไปธุระวะติ
โอไปสาย
มื่อนี้มี
ฮะ เออบ่เป็นหยัง
ไม่ยังค่ะ
รอเรา
เกลียดปรุงไง
เอาเรามากัน
ผู้ใดปรุงแซ่บ
เรียงกวงเทลงหมดเลย
ผู้ใดปรุงแซ่บ
กิน
เกาเหลาร้านไส้ซีพิเศษไม่อีกแล้วผู้ใดรวยเยอะ
ก็ต้องนะ นี่เด้
บ่วงกับมาโพดมาโพ
น้ำใบเตย
จ้าเอาข้างบน
ครับผม
เอา
เปิดจะกลับมากินหมอสั่ง
เนี่ย
เขาทันสมัยตายอย่างนี้
อะไร
ข้าวเหนียวก็ได้หลายแล้ว
เฮียถามว่าอะไรเนี่ยชื่อสั่งมันแหละแจกแดกตำบักหุ่ง
<laughs> กินได้แต่มอง มึงแน่เมื่อนี่เพิ่นบ่ให้เฮาโอ้ผักสดอยู่ตอนนี้นึกว่ามัน
ผักสดลวกก็มี สดก็มีลวกก็มี
โอ้สดก็มีลวกก็มีว่าซั่นทุกมื้อกินแต่สดนะ มื้อนี้มีลวกพร้อม
จะมีสะเดาหวานเหรอ
หวานอีหลีบ่
น้ำตาลเบาหวานด้วยเด้อ
หวานมาก
หวานหวานหวาน
พอดีละมื้ออื่นเธอไปตรวจเบาหวานพอดีละเธอกินนะ
มันแซ่บ
กินให้เบาหวานลด
กินให้เบาหวานลดเป็น
กินเบิดต้นมันแล้วก็สิลด พ่อมาแม่
พ่อ สะเดานี่ มันจะลดเบาหวานไม่ได้แล้ว
แต่ยังว่าไปหาบ้านไอ้แหววเขาไปกินซุ่มกัน
เอิ้นแนวเอิ้นน้องแนว สิถามเลขมันไหม
เออแม่งนั้นมันก็รีล่า
พ่อมันมาอย่าง กินบ่ทันมันบ่แม่นมันเฮ็ดให้เฮาเล็งในการกินนะพี่นาง
กินบ่ทันแข่งกับมัน
อืมสะเดา
ทั้งๆที่เฮานี่
มาแล้วเมื่อแล้วสิมาใหม่อยู่เขาจะประชุม
บ่ได้อยากกินเร็ว ก็ค่ะ
พี่ Daeng ล้มลุง
มื้อนี้มีประชุมก็เลยมาลงมาประชุม ลงมารบกวน
เราตุ้มแต่ว่า
มันสิเกิดโทษกดโทรศัพท์ให้เจ้าของคุยกับมันเด้อ
บ่
เอาพอมันสิมาเฮาก็อิ่มแล้ว
เอ้ยมันแน่ เอ้ยมันแน่
เป็นหยัง
มันให้เฮาเล็งในการกิน
มันก็จะไปแข่งกับ
เฮาอยากกินซ่าๆเฮาก็บ่ได้กิน
กินแซ่บเนี่ย
ถ้าบ่แข่งกับมันก็บ่ได้กินแม่นบ่
มันมาเนี่ยเฮาต้องเล็งนะ
เออ
อย่ามาทำมัน
เจ้าของก็จะบอกให้น้องเขาหลายสู
สาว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 
สาวเขาน้องสาว
กำลังแพงเด้
สาว
เพิ่น
น้าของน้องเขาจะ เป็นบุคคลที่น่ารักไม่มีเพิ่นพ่ออย่างล่ะ เพิ่นตัดพ่อต่อว่าอย่างล่ะ
จากเพิ่น
ไม่
เพิ่นน้องจังซั่นดอก
ใจโตไหม
น้องพ่อพ่อ
พ่อชีวิต
น้อยน้อยอกน้อยใจหยัง
พ่อ
ตัด
ล่ะก็
น้อย
พ่อ
ต้องระบาย
ใจแม่ย่าบ่
ระบายลงมา
อะไรอันนี้คืออะไร
เข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหม
เรียกทิพย์มาดูหน่อย
จนเทินใส่แนวแล้วมื้อนี้
มาเรียกทิพย์มาดูหน่อย
เสร็จบ่บ่ขอเงินพอเลยเป็นจังได เป็นจังได
บ๊ายบายกล้องเลย อะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจนเทิน Channel ด้วยนะจ๊ะ
รู้จักไหมล่ะลูก
ส่วนตัวไปมาหลดเนาะมันจังคัก
เต็ม เต็ม
ประเทศ ที่เลี้ยงทรงเขาพออยู่2 วัน เขาบอกไปหาหมอ
เจ้าสิเดินทางเลย
มือเช้า
ฮัลโหล อัน อิหยัง
เดี๋ยวจะขอกินอยู่
อิหยัง เออเฮ็ดหยังก่อน มากินข้าว
เอาคุณกินข้าวมันคือถูกกับทูมา แกะ
ทำไมเน็ตมันไม่ดีวะ
แกะ
นั่งลวกผักถ่าแล้ว
ได้ยินข่าวมันถือไข่ลงมากับปะทู
พรุ่งนี้จะจับได้
แล้ว
ไม่ได้หมด
มา
มึงว่าใครน่ะนะใครมึงเอาต้มมานะกูได้ยินข่าว
ที่บ้าน ที่บ้านคุณครูนาง
อืมลงมาเอาใครมานำ
อิ่มแล้วมึงก็ลงมากูมีธุระสิเว้านะมึง
แล้วแล้ว
ใครกับอันนั้นน่ะนะใครกับปลาทูน่ะ
เออมื้อนั้นบ่ได้เว้าซ้ำมึงเว้าผู้เดียว
กินแล้วบ่กินก็ได้
มึงบ่กินก็ได้มาธุระ
มาคุยซื้อ
เหรอใครกับปลาทูแหลมมึงหนาลงมาอีก
มาอีหล่ามามาอีหู
เบิ่งกล้องได้บอกเบิ่งกล้องหน่อย
มาอีหูมา
เปิดกล้องปุ๊บป้ามาเลย
เออลงมาลงมาเว้าพี่ ลงมาเว้าพี่
เปิดกล้อง
โอเค
บ่กินบ่กินกับมาโลด
เออแป๊บหนึ่งมันว่า แล้วคืออะไรมันก็ต้องมา
ร้านบ่กินว่ะ
โอ้ มันว่ามันอิ่มแล้ว
อืม จริง กินน้ำมันก็ เพราะว่าพวกนี้เขาก็ตอบเขา
อืม
ต้องตรงไหนบอกไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่
ส่งเลย ออนซอน
เป็นทางไง
แม่มากกว่า
มันมีจักบาทเมื่อนี้ห่างเพราะว่าถามเมื่อคืนวันพุธเนี่ยเขาเอา
บ่กินมันบ่นะ อิ่มแล้ว
ฮักเขาอ่ะ
อิ่มแล้ว
อีกคนที่ตามเขา
อะไรก็เปิด
มันอิ่มแล้วมันบ่กินมันน่ะ
อืม
เลยเขาบอกเขาเพราะว่าเขาจะประชุมเจ้าเขา
สไตล์เพิ่นน่ะแหละเพิ่นย่ามโทษเพิ่นสิว่าเพิ่นอิ่ม
ให้เพื่อนจัดการไปเอาอันมาให้
อืม เพิ่นสิเว้าลั่นเลยว่าเพิ่นอิ่ม
ว่า บอกถ้ามีผิดพลาดอะไรครับบันทึกข้อความเรียบร้อยแล้ว
สไตล์เพิ่น
นั่งอยู่ไป
ถ้าพ่อไปหาหมอมือ
รถบ่ทันได้มา
ตรวจบ้านยศฟาง
โอ้
งานรถเอ้ยนั่นนะมันไม่มองจอ
ไปตีหยังล่ะ
หมอ
แน่นอนพุ่นอยู่บ่
นอนแล้วสองคืนบ่หรอก
ไม่ได้นอน
คือสองคืน
คืนแรก แต่ขาน้ำเกลือ
อืม
การทำเรื่องจนเขาขอเข้านอน จนบ่าย
อืม อืม
เราจะได้เข้ายาเราจะได้ข่าวน้ำเกลือไว้เมื่อคืน สองกระปุกเมื่อคืน
อืม
บ้านเราให้บอกนะ
แบบนี้เฮาขอห้องพิเศษบ่ได้แม่นบ่
เขาให้อยู่รวมกันหมดเลย
อืม
จะเจ๊กกี่มีกระจ้างผมมีเงินแต่อัน
ร้อนหลาย
เขาบอกได้เป็นอย่างนอนอยู่น้ำหอมเดียว
อืม
36 34เตียง ที่อยู่ด้วยกัน
ดีตัวมีหมู่หลาย
แล้วกระดาว
มันก็จะเป็นล็อก
อืม
ล็อกยิ่งล็อกซ้ายแล้วก็ล็อก นั่นสามล็อก
เนี่ยบ่ล่ะเออ เฮากับปูสาดนอนอยู่ใต้เตียงต่อบ่
พี่กินผักกระเดา
ไม่แล้ว
ที่ไส
พระให้พ่อเขาน้ำเกลือให้พ่อจัดการพ่อเรียบร้อยพ่อกินข้าวแรงเขาน้ำเกลือเรียบร้อย ออกไปนอนบ้านที่สาว คุยใจเมือง
เออ
ไปลูก
แต่ว่าเราอยู่ได้บ่
อยู่กับเพื่อนไงอยู่กับคนอื่นก็ไม่มีนอนพี่
เขาไม่ให้นอนเฝ้าเหรอไม่เหมือนบ้านเราเหรอ
ถ้า
อืมเขาบอกเรา
ไม่มีค่ะถ้าไม่ คนนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หนักๆนะได้ แต่คือยังพ่ออยู่ของห้องน้ำที่ยังอิ่มได้อยู่ไม่มีปัญหาไม่ต้องมีใครเฝ้า
อืม
แซ่บ
แต่แต่นอนอยู่ข้างนอก
เออ
เพราะมันหันรถให้ลูกเลย บาทนี่ น้ำเกลือเต็มเลย ยาฆ่าเชื้อหอยไว้แล้ว แต่น้ำเคมีอีก2 ถุง2 กระปุก ถ้าได้เข้า เช้านะพี่ ทุ่มหนึ่งนะบอกแต่ถ้าไม่ได้เข้า เช้านะ มองเข้าดู
กลางคืน
อีกคืนหนึ่งประมาณ12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงยากระปุกหนึ่งแต่ยามันสองกระปุก
โอ้
แซ่บอ่ะ
มันก็เลยต้อง2 ชั่วโมง
อ้วนอ้วนนี่เดียวมันจืดปากจืดคอจืดว่า กดไปอยู่
แต่ประสบเบิ่งขึ้นมา
พริกของเขา
โสดแล้ว โคตรจัง
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งมันทะเลน่ะ
กุ้งไง
กุ้งทะเล
กุ้งไงบ้างหลวง
ตามเอานะ
ดำอยู่แต่มะขวด
เป็นจานหมุนนั่งไรคุณหอก็ติดก่อน คนมาปาดเนาะ หมุนจ้ำจ้ำย่ำได้กับหมุน
เมื่อระบออันเพิ่นซีมเพิ่นให้ซีมเมื่อระบอ
จับเพ่ปั๊บเนาะ
ยัง
เอกอ่ะ
อย่างที่เหรอ
เฮ้ยมาขึ้นนะ
ไก่จักจามยังแห้งแล้ว
แสบแห้งเนาะ เกาเหลา
อาจจะมาทำ
โอ้ไม่ใช่เกี๊ยวน้ำ
แสดงว่าคนบอกผิดเจ้า
ทั้งหลอกทั้งด่า
กินหลาย
เจ้าเรื่องอะไรทั้งเก่า
ยิน ยินดิมว่า
ที่มาบ่เดี๋ยวนี้
ยิ้มวางเนี่ย
ย่านผี น้ำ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 เลือดเลือดตา ผีหลอกออกแล้ว ย่านผีหลอก
ย่านพี่ดอก
เจ๊ก็หูตัวบ้านน้องย่าน
มันไม่ใบหนามเนี่ยอาวุธตัว
ย่านพี่ดอก
อืม
ผู้ชายน่ะบ่ได้ย่าน
เจ๊ก็จัดการมาให้น้องโลด อืมลองบอกคือเรื่องเนาะ
แจ้งเพื่อทราบ
น้ำใบเตยกับ กาบหนู
ก็อยากรู้นี่
อังกาบหนู
กราบอยู่
ที่มันจะนอนมันก็เปลือกแก่ด้วย
อีหยัง ก็เอาแก้วมาทำแม่กูบ่ได้หวง
เดี๋ยวจะมาแบบแล้ว
ผู้ใดถามหาใคร อันนี้ก็ยังเป็นบ่ปอกเปลือกได้ปะ
บอกว่า คุยบอกหลักว่าต้มไข่มันเนาะ กินไปแล้ว ลืม กินไปแล้วเสียดายเนาะต้มไข่เนาะ
แต่
ถูกแล้ว
มันบ่คนมันกับหมูนะจ้ะ
แล้วก็เอาตัวลงกันดี
มันเน่า
ประตูบ้าน
อันก็ตำเหนียวตัวเอาจริงๆก็ตำดิบเลยนะ
ก็ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัว
กลัว มันก็เป็นน้ำ
ปกติบ้า
น้ำอุ่นน้ำอุ่นใจนะ
แต่น้ำอุ่นใจเหรอเขาก็เลยไม่
บ่ใส่จักนี่ล่ะ
ใส่น้ำอุ่นใจไม่ติดแล้วแล้วก็ใส่น้ำ
ทำเหนียวแล้ว
คือลาบเหลวดีนะ
ลาบแล้วนี่ล่ะ
ว่าคนมือนี่อยากกินของ
คือลาบปาก
แม่ได้กินมันเป็น
ดิบอะ
เนาะเป็นตะย่านไง
มันบ่คือสมัยก่อน
บ้านกุ้งฝอยน่ะตามภาคกุฟาดด้วยกันด้วย
บัดกุ้งหวย
มันจาก
พูดให้คักให้น่ากลัวนะมีบ่
ผัดกิน อันนั้นเนี่ยน่ากลัวอันนี้มันไม่ได้น่ากลัว
บ่น่ากลัว
กุ้งฝอยน่ะ
มันก็ไม่โรค
แค่
ปิงหน่อยอยู่ในหัวมันเด้อ
บางนั่น กูคุยแล้ว
อันนี้บ่มีเลยเหรอ
อันนี้บ่มี
กูคุยแล้วกู
ผัดเบ๊ปากไก่อันมันบ่มีโอ้
เท่าคือกันเท่าคือกันเท่าอ่ะ
ย
ข้าวเขาก็เฮ็ดสุก
ต้องมาลวกซะก่อนเนาะเจ๊ต้องมาต้มซะก่อน
ต้มจนสุกแล้วเอา มาลวกซื่อๆบ่ไหวเด้
เออ
แต่ว่าคันพูดถึงตัวก่อน
มาคนเดียว
สะอาด
เออมันบ่ได้อยู่แบบในไหนาทุ่งนาเนาะมัน เป็นของของมันเนาะ
หมายความว่า คนที่ได้หกได้หรอ
ไม่ห่วยน้ำห่วย
หวยน้ำหนักหนักบ่ไผใช่ไหม โอ้อยู่บ้านเจดแล้วเด้ จ้าจ้าจ้า
อืมที่ หมดแล้วบ่
จ้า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  อ่าอ่าอ่า เขากำลังไปเด้อเขาอยู่หนองเฮงเสียงคนหลาย
เหมือนที่ Daeng เนาะ
เขาไปหาเสือ
เลยนะคะ
ทำงาน
แซ่บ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  คลิปนี้
ๆเบิ่งเลย ตะเกียบคือซับหัวซับหางสิ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พูดไม่ออกเลยค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์
ตื้นตันใจแซ่บ
กดแชร์ กด Subscribe
ตื้นตันใจบ่
กดกระดิ่งให้เพื่อนๆ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า